อ๋อ อ๋อ
อ๋อนะจามค่ะ
ใคร แล้วใครเลยอ๋อมีสัมบท เจ้าเจอพิมพ์มาหลก
ค่ะ
บ้านเกินเมืองนอนอยู่กอราเม
ค่ะ
แล้วจะไปใส่เด็กแอลไพบูลย์
ชื่อเวรโลกค่ะ ไปพบมีความช้ำใจประชาชนเดือดร้อนลูกช่วยก็ปลอดภัย ราชาเห็นใจว่าลูกทำดี ต้องการแต่งงานกับพี่ราม เราไม่ทันที่แต่งงานค่ะ บางงานพี่รามหายสาบสูญ ลูกพยายามถึงที่นี่ไม่ได้ทราบเหตุผล ตาคะ ถ้าตาก็ชาญได้ช่วยก็ชาญได้หนูหน่อยได้ไหมคะว่าพี่รามอยู่ไหน
อ๋อได้ลงได้ไม่แปลกพอจัดการให้ อ๋อโลแล้วโลออกแล้วโล คนบ้ากับวัดมันโคกันหรอนี่คน ต้องมาถึงวัดอะไรจนได้ปั่นคนบ้าบ้าน โตกับอาจารย์ว่าคนบ้ากับวัดโคกัน แต่มันละกูบ้ากูชี้ป้าเลยนี่อย่ามา เจ้ารามวงนี่หลก มีคนขโมยไป
เขาโรแล้วแล้วก็มาตามนี่ว่าใครนี่ ค่ะคนขโมยเป็นผู้หญิงผู้ชายค่ะ
เป็นผู้หญิงหรอก นั่นคือนางยักษ์ดำเกลือ
อุ้ย นางดำเกลือ
ใช่
มันพาไปไว้ที่ไหนจ๊ะ
ที่ภูเขาไฟดำหรอก
พี่รามรักไหม
รามต้องยอมเป็นเมียเออเป็นสามีก็หรอก
พี่ราม พี่รามไม่ถือวาจาที่พูด
บังคับมันตะกดใจมันได้ พวกคนใจนี่โคหากันกินเป้ใส่ปลอกกันกิน ใส่โกมรายกันกินอะไรท่านั้น เล่พิมพ์จะอย่ารองหลกการรักของรามไม่ได้รักโดยสุจริต ไม่ถึงว่านางยักษ์ตาตัวนั้นมันจะเยี่ยมโหด มันให้กะตีต้องยางหวะนึ่งตายต้องยอมเป็นสามี แต่นี้ถ้าไม่ยอมก็ต้องตายกันเหมือน ก่อนจะยอมรามจะได้อธิษฐานตนเลยก็ไม่นางธรณีและเทวดากว่าดิน ว่าเขารักเพื่อที่แต่ถ้าพิมพ์ต่างหาก
เขาไม่ได้รักที่แท้จริงเขาหรอพิมพ์เหรอคะ
นั่นเลยหรอ
งั้นพิจารณาตาเดินทางไปเดี๋ยวนี้
สร้างที่ดีหลกพิมพ์ มู่นี้จะตาลูกลายหมา อ๋อ วันเสาร์ในวันนี้ รายจริงเลยวันเสาร์ หลงลงโต๊ะดิน ยามตายยาย ไม่ใจก็ว่าปนนั้นคือจาตาแม่พิมพ์นี้กำลังราย ซึ่งตามก็ไม่มีความหมาย ต้องอยู่ได้เจ็ดวันในวัดถ้าดอกขอในก่อนต่อไป
ค่ะอยู่แต่ดอกคอกันดีไหมทอง
ดีครับ
อยู่แต่ดอกขอไปจ้ะอีหนูป่าป่วยกอดอยู่ เดี๋ยวอีพี่มันก็เล่นหลักป่าป่วยกอดนี่มากูจะหน้าเนี่ย ฉันไปเดี๋ยวนี้
แล้วมันเหมือแค่นี้ก็แม่แม่ ที่หนังต้นอยู่เปือนป่าพ่ออยู่ไหม พี่เกลียดแบบร้องแบบนั้น แต่เมื่อจะจะไปก็ขอไม่คัดความเหลือข้องหลวงพ่อจะให้เพื่อนขู่คิดไปสักอย่างหนึ่ง ไอ้เมืองก็โทษไปดิหลกเสนาวัดจะเป็นโรมาหินเป็นโรมาขาดีด้วย เมื่อไปบอกมันว่าเจ้าข้องมันมาแล้วแบกมาตลกมาที่พอตรงนี้ แบกมาแต่หินก่อนที่ไอ้เติมอยู่ บอกมาแล้วเจ้านายมันมาเลยก็แบกมาได้ทันทีนี่เป็นโรมาอยู่นะ ตัวเป็นนิมมานิลานตัวมาโรไม่พิมพ์อยู่ได้ มาแต่ละคู่เด็กเจ้านายไหวไปลูก บอกมานี่เนี่ยบอก อ๋อ ท่านอาจารย์จะชมมาคู่ชีวะก็พี่ไม้ เพื่อได้ใจเป็นภาระตามพระกุมาร เพิ่มกำลังวังชาชาจัน เพื่ออาจารย์ สวมวิญญาณมานินและเปิดดูเปิดตาจ่าแจงเปิดออกตาเลย ได้ตลอดสิ้น กำลังชาวมานินมีว่าทินพูดจา แกต่อหน้าพระมูนี ท่านอาจารย์ชอบผมมาทำไมเนี่ย เจ้านายเจ้ามาลูกไหนไหนผมแม่พิมพ์ไหนน้องพิมพ์
นี่ไงพี่มาน้องพิมพ์อยู่ที่นี่
อ้าวนี่เหรอน้องพิมพ์
ค่ะ
พิมพ์จะพาพี่ไปไหนเนี่ย
ตามผัวของพิมพ์จากพี่มา
ดีมากพี่ยินดีจะสละทุกอย่างเพื่อน้อง ไอ้ไรวะวันเสาร์วันนี้ไม่ใช่วันวันพุธ เสาร์ไม่ใช่พุธเสาร์อะไร โอ้ หัวปากมันปลานี่กันเลยปลานู่ดอกไอ้ต้องกับมันมือเดี๋ยวปากมันปลานู่ไอ้ต้องปลานี่หลานใกล้ต้มเป็นมันแท้ ต้มเป็นเลยต้มเป็นที่มาเลย โอ้กูไม่รู้ว่าปากมันเลยเดี๋ยว ที่นี่พิมพ์หลบ
ค่ะ
พอจะเตือนว่าการเดินทางมันลงอย่าประมาท แล้วมาก็เหมือนกันถ้าวันไหนทุกต้องคอยทุกด้วย เมื่อมาทุกคนต้องทุกด้วยอย่าให้ว่าคนทุกเลยก็มาไม่พันเล่มาทุกคนไม่พันเล่ต้อง เรียกว่า ต้องไว้ใจได้กันและกัน
ค่ะ ลาก่อนนะคะตาไปที่ไหนคะไปเขาพลายดำ
สั่งติดเนื้อหรอ
ค่ะ แขวนพี่ม้า
ขึ้นหลังพี่สิ
ไม่เอาไปขึ้นทางโน้นที่พิมพ์อายจะไม่เคยขี่ม้า
อ้าวขี่ล็อกที่ ฐานของแกนี่พิมพ์ อืม ล่ะ เออสวัสดีครับ คุณนาย แม่ละเลโดละลาวโดมันหนักนกเปล่าละโลกใจ โลกใจแม่โลกใจเล่าโลกใจเมื่อละหนักนางนกเปล่าละโลกใจ กินแล้วโลกจากไปแล้วเฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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  ไม่ได้เหมือนกันเราเชียร์โรราเลยแต่แรก ก็หลับใช่กันเนาะ
ดูที่คะเขานี้หรือเขาไหนเนี่ย
เล่นดอก เล่นหน้าตามดิ ว่าเล่ยามันรู้ๆไหม ใช่กันยารู้ๆกันคนเคยก้าวไปออกมาเลย กันยาปากตั้มไม่รู้แสดงคนไม่เคยก้าวมานะ อันนี้มายานี่ก็แสดงว่ามีคนอยู่แล้วแต่ไหน
ลองตะโกนดูที่เขา
ตะโกนดิมึง ตะโกน ไม่ใช่ก็มันกดตะโกนคือเรียกนายยักษ์ ดำดำเกลืออ๋อเห็นว่าตะโกนละ ตะเปร เฮ้ย ตะเปร ใช่ ข้าวใหญ่ละไม่ใช่ข้าวใหญ่กองเข้าไปแล้วอ๋อหัวข้าวใหญ่
จับแล้วมาเลย
ใครมาเรียกเว้ย มาแต่ก่อนใครจะหลับจะนอนก็ไม่จะไหวเลยฉิบหายเลยพวกมึง ไอ้บักจัดเที่ยงตาย อยากมาตายเหรอ อืม <laughs> อ้าวมนุษย์เล็กๆมากันจากไหนเนี่ย ป้าเมื่อเสียนั่งนั่ง นั่งไอ้เกลือ ดำเกลือเออเข้ากันแหละ
มึงเลยนะ
ใช่แล้ว เอ็งชื่อไงมาจากไหนกันเนี่ย เราเจอเมืองนี่ต้องนู่นน้องพิมพ์
หน่วยละกูด
ไอ้เปรต นะครับมานี่ก็เล่นได้ใช่ไหมล่ะ แกจะไปไหน
มาแต่บ้านตัวเนี่ย
มาทำไม ตามน้องราพงษ์เราแกขโมยมาเปล่าไม่ใช่เปล่าน้องราพงษ์นี่ เปล่าหรอกไม่ใช่แต่เปล่าแต่หรอกไม่ตาม ไอ้เหมือนกับเหมือนเหมือนกัน มันหรอเปล่า เราดอกมันไม่หลักมันไม่ขโมยอ๋อมันอยู่ว่าเปล่าแล้วกดเล่นร่ำมันเล่นเปล่าอ๋อมันอยู่ว่าเปล่าแล้วกดเล่นร่ำมันเล่นเปล่า กว่าไงปิดไปเลย แสดงมึงไม่ได้ขโมยมาเปล่าหรอกไม่ได้ขโมยมาเลย
ไม่จริงจริงสิ พระฤาษีท่านบอกเนี่ย
ฤาษีไม่โกหก ฤาษีไม่เอา กูไม่มีไม่ได้ขโมยคนชื่อรามกูไม่รู้จักคนชื่อรามที่ด้วย มันโกหกน้องจัดการกันมาสิ
โดนอปากน้ำเมืองยักษ์ ตรงจักรุมชุ่ม
แหม่เหยียบคอเนี่ย โอ้ย กูปวดเสียหมดเว้ย กูเสียใจพิมพ์เอ้ยกูมีท้อง กูยอมแพ้มึงไปในวันนี้ถ้าวันหนึ่งกูเยสู้มึงไอ้รำลามึงไอ้จนได้คลาก่อน
ต้องกลางไขว้ขา โดโดไขว้ขา ลเลยยาคาเป็นกลุ่ม
อยากแหม่มตัวรักกูเหยียบคอเลย
ยังมีรักตรงกลาง
ว่าหยุดดิ
ไม่สิ้นพอ โดมีทางเรือชุม
ไอ้ต้องไม่จบแล้วกับหลวงรานะ
เรวดีเรียนวิชาไม่พาโล เจ้ากล้าจอกฝีมือได้ ว่าน้องไม่แพ้ใคร
ครับ ถ้าพูดถึงด้านล้านเรวดีนี้ ความรู้พอตัว
ค่ะ
ดำดินเดินได้เรียบร้อยทุกประการ
แต่เลคิดนึกเสมอว่าตอนที่ถูกปล้นนั้นหนุ่ยรู้จักเมียคนต้น
ไม่ค่อยรู้จักหน้ากับแต่ใต้หน้าจำได้ ไม่รู้จักหน้าหน้าจำได้ และแต่หลังจำหน้าได้ปะนั่นเลย พูดเมื่อเมื่อคนแต่ โอ้กูไม่รู้จักหน้าตาตามันแล้วแต่กูเคยเห็นว่าคนนั้นคนนั้นโอ้มูกอยู่หน้าแหละตาอยู่ว่างปะนั่นเลย กันไม่รู้จักบอกแต่ไม่รู้จักเสียเลยปะนะ
แท่งอยู่ไหมคะเมื่อตอนพ่อแม่ถูกปล้น
ตอนนั้นนั้นผมตัวคนในนุ่ยนั่งเมาน้ำตากันอยู่พอดี แค่นี้โจรในตัวแต่ไป บังคับผมตัวไอ้นุ่ยมันผมเห็นเลยว่าถือปืนยาว
เห็นถือปืนยาวเห็นหน้ามันไหมอ่ะ
มันมันมันเขาว่าผมนี่กับใหญ่เลยนะไอ้แหละเป็นตีนแต่แหละตีนดวนปลานี่
ไม่ปกติเหรอคะ
นั่นแหละ แค่นี้ไอ้ตัวนึงว่า เราปล้นแล้วอย่าลืมเชียววะ ชีวิตคนเราเป็นคนไทยด้วยกันในฐานะปล้นบ้านนี้เรายิ่งเทหมด
เป็นคนไทย
คนไทย
บ้านอยู่ไหนมันบอกว่า
บ้านอยู่แก้วไพบูลย์
คนในแก้วไพบูลย์ฉันสืบไม่รู้ ฆ่าโคตรมันนี้หมด
นั่นโทก แต่ว่าล้านนึกดูว่าตามคำอาจารย์พูดดีว่า อาจารย์เคยสั่งให้แกมีชีวิตว่า เว้นยอม เว้นยอมรับโดยการไม่จองเวร ซึ่งล้านค่าก็ให้ตายทั้งโคตร สักวันหนึ่งก็ตามคาล้านแล้ว แค่นี้พวกเราต้องตายตามตกเป็นกรรมต่อไปอีก
แต่เขาฆ่าพ่อแม่หนูก็ไม่คิดเลยค่ะนุ้ย
แค่นั้นมันคนเราบันดาลโทสะ
บันดาลโทสะชีวิตคนอื่นมันไม่คิดชีวิตมันมันกลัว
ท้อกันคนเรานึกแค่ดีวะชีวิตเพื่อนมันค่าอย่างปูแบบละคนเราถ้าเพื่อนทำเราได้เราทำเพื่อนได้ไม่แปลก คิดจะบันดาล
ถูกเท่งฉันพอใจกับความคิดของเท่งนี่
อ๋อต้องบันดาลเอาให้จริงเดี๋ยวบันดาล ตามไปปลอบแล้วเผาเงินมาเลยเลยหลงแรงคว้างตักกะยาวาย
ถูกแล้วล่ะ
เด็กไม่นิเสียกับมึงไงถึง น้องเรวดีเด็กนี่ นิสัยดีอย่างนึงเจ้าเจ้ากับว่าเด็กนี่ก็เรียกว่าอยู่ในวัย ถ้าเป็นข้องกับข้องอย่างเล็กเราดัดให้มันนวลเดี๋ยวก็ได้ดัดให้ขู่เดี๋ยวก็ได้ดัดให้ถือเดี๋ยวก็ได้แกเราพยายามดัดนิสัยเด็กแค่ดีดีกว่ามันชัว ก็ไม่หวา ก็ถือว่ากูทุกคนมึงนี่เป็นเด็กเติบแต่เรียบร้อยน้องเรวดีเลี้ยวซ้ำไปจ้ะ อ๋อมันเรื่องความเจ็บใจมันในนุ่น ก็เราคิดถึงความเจ็บใจจะมั่งนึกเลยวะนะ กูขนาดเรื่องนั้นเถอะไอ้หนุ่ยเยอะเลยกูเรื่องเพียงแต่เรื่องถ้าไม่เล่นขึ้นราคามันกูนี่โลก็ได้ไรมึงแล้ว กูตกถ้าเผื่อนไม่ห้ามกูตีร่างของเด็ก ใช่อ๋อว่าเล่นใกล้ทำไม นั่งเล่นมันขึ้นราคาพอดี คราวนี้เล่นตรงนั้นมันหมาไก่นู่นหนุ่ยเยอะกูไม่ตีห้าได้ไปทำรักก็ไม่ได้ตกลงว่าโดกไปกอง แล้วทำบ่วงหลอมโดกไว้ เราที่ทราบเด็กโรงเรียนลงจากเรียนพอดี เล่นพอก้าวไปแก่โดกพอดีมาถึงเล่นเล่นมันกูเสียใจพอดีใจ กูตุบใจได้เด็กต้องรับคน ถ้าไม่ปล่อยมันเล่นถึงโดกมึงเชื่อกูก็เล่นถึงโดกปรับกระบวง แต่ไปนึกเรื่องเปรตเปรตพอมันเสียปลอแดกกันเลย กูได้ข้องตั้งแต่วันนั้นมาเล่นพอเกลือไปถึงโดกเด็กไปพอดี แล้วแต่แต่มึงไม่บักไปบอกว่าถ้าท่านมีเทดักเล่น กูลืมโฆษณาใช่ไหม แค่นี้การพยาบาทนี่เลยแต่มันเสียใจอยู่มากูบอกไอ้มึง
แล้ววันนี้ ที่จะคิดอย่างนี้ทิ้งไว้ก่อนนะนุ้ย แต่เรื่องสำคัญอย่างยิ่งคือตาประครูที่สิ้นไปชนไปแล้วเนี่ย เราลืมคุณท่านไม่ได้หรอกเข้าป่าหาดอกไม้นะคะมาบูชาศพท่านบ้าง
ครับครับไอ้นี่เป็นกิจประจำวันครับเราก้าวป่าต้องงานดอกไม้ลูกไม้มุบาบูชาศพฉันเสมอ เพราะถึงแม้ฉันสิ้นชีวิตไปแล้วแต่แล้ว มันตีเทศไม่ใช่มันไม่เลยยัง เทศมันยังไม่ใช่ก็ไม่ประชุมลอยเถงก็ประชุม สภาตำบลกี่คนเราไปตรวจคนเท่านั้นเส้นเท่านั้นคนเท่านี้และถ้าพวกสภาตำบลต่างต่างเทศคนลงมาตีก็เราออกเขาเล่ากินแต่คนน้อยเถอะแต่ใครแรงไงมึงนึกสิฮะ แต่เทศคนนั้นเราคนขวดคนขวดกินกินแต่ไหนนั้นคนขวดแต่ชาวบ้านไม่ไปกินมึงนึกสิเพื่อน ฮะ เพื่อนอยู่ในเปล่ามึงเนี่ยมันแรงมั่งอดแล้วคืนเขาใจกูเดี๋ยวเรามันโกไปนั่นเลยเพื่อน ให้เรากูกันดิอ้า ก้นหยกนี่ไอ้หนูหนูเยอะเนื้อเมฆเพ่แหละ กูบอกให้มึง ขนาดแต่เรียกว่ากับเมียก็ยังปลิ้นเลย กับเมียเองเออ หลังก้นแผ่ผายไป กลับไปเรื่องไม่ได้ทำปลือเลย เชี่ยเมียปันนันน้องเออปันนีน้องเออเมียนกเขาเจอป่วยปันนูแล้ว ปล่อยตามอารมณ์ไอ้พวกนี้ไม่ใจเฉยไปไปไปมาพอเปล่าหลวงได้เบี้ยแล้วเหลนสามผ่อน ข้างไหนตัดท้วนหวยปันนูตกลงหลักคือเบี้ยดอกหลักผ่อน มึงนึกดิ คนยุคนี้มันฉลาดแต่เพ่กูบอกไอ้มึง
เตรียมตัวเดินทางนะนุ้ย
ครับ ดาเอ้ย เธอไม่ต้องวอนพี่หรอก
พี่รามไม่ยอมแต่งงานกับดานี่
ก็ถูกดาฟังพี่ก่อนพี่บอกแล้วว่าถ้าพิมพ์อนุญาตพี่รักดาทันทีไม่พิมพ์อนุญาตพี่รักดาไม่ได้หรอกพี่ให้สัตยาสาบานต่อพิมพ์เอาไว้
พี่พิมพ์จะมาวันไหนก็ไม่รู้ หนุย ผู้หญิงชื่อชื่อดาอีกคนนะคะผู้ชายชื่อราม หญิงชื่อดาวอนชายชื่อรามไม่รักแต่คนชื่อรามบอกว่าเขามีรักอยู่แล้วชื่อพิมพ์ถ้าพิมพ์อนุญาตก็รักใครไม่ได้ยังเด็ดขาดดูสิ เราลองแสดงเป็นตัวพิมพ์ให้เขารักกันดีไหมนุ้ย
ดีเหมือนกันแสดงเป็นแม่พิมพ์ให้เขารักกันดี มันได้เลยล่ำตัวก็ไปเลยก็ต้องตัวเองกันนะมึง
ไม่รู้จักตัวเขาเหรอโอ้ย ก็ใหญ่นานแล้วเนี่ย
โตกับคนใหญ่นานแล้วเดี๋ยวนัดกันไว้ไอ้เด็กเดียดไม่เป็นไป
ดา ดาเอ้ย ใครคะ คุณเป็นใคร เปิดตูสิ พี่พิมพ์มาแล้วล่ะ พี่พิมพ์มาเหรอนั่นสิ พี่พี่จ๋าพิมพ์มาแล้วแกบอกว่า ว่าไอ้พิมพ์ บอกพี่สิพี่บอกขอร้องให้รักเธอนะดา พี่จ๋าพี่พิมพ์แกบอกว่าให้พี่รักน้องดาสินะพี่นะ
โอ้พิมพ์มาเหรอ
ค่ะ
ดียินแต่เสียงนะไม่เห็นกันหน้าไงหน้าตาค่ะพี่จะเชื่อได้ไงว่าพิมพ์มา
พิมพ์แกไม่เชื่อพี่หรอกคะข้ามาสิพี่พิมพ์ข้ามาสิ ข้ามาสิจ๋าพี่มาแล้วล่ะ
โอ้ ไม่ใช่พิมพ์หรอก เธอเป็นใครเนี่ย
แล้วพี่เป็นใครอ่ะ พี่ชื่อเรวดีจ้ะอืมก็ทุกข์จะตายยังมาหลอกหลอนกันได้ดูสิ อ้าวพี่เป็นใจดามีคู่แล้วสินี่เขาจะเชื่อเขาไม่เชื่ออยู่เหรอแต่ทำไมเขาไม่รักอาดา เขาสาบานไว้กับคนชื่อพิมพ์ค่ะ ถ้าพิมพ์ไม่อนุญาตแล้วเขารักไม่ได้ ถ้ารักอะแกบอกพระขันพิมพ์จะบาปประสออืมเนี่ยพระขันจะบาปประสอโถ่ไอ้ผู้ชายอะไรจริงโง่
การเป็นตัวเป็นตนให้ล่ำกับตัวเองเลยกูบอกคุณ แม่จักเลยโตเกาก่อนเสมอเลยมึงเชื่อกูเถิด ทุกคนเลยมันกันเล่นแม่จักเปียกอนทุกที่แหละ ราชา
รามคะ ทำไมคุณไม่รักน้องดาเนี่ย
ผมสาบานกับน้องพิมพ์ไว้ครับ
คุณสาบานยังไง
ผมสาบานไว้ว่า ผมจะรักพิมพ์แต่นางเดียว นอกจากอื่นฉันจะไม่รักอย่างเด็ดขาดนอกจากพิมพ์อนุญาต ถ้าพิมพ์อนุญาตคือรักพระขันพิมพ์จะบาดประสอพี่
พระขันคนอื่นคุณกลัวไหม
ผมไม่กลัวหรอกครับแต่กลัวพระขันพิมพ์อย่างเดียว
พระขันแม่พิมพ์นั่นน่ะโตมากเจ้าเหรอ ที่กลัวนักนะ
ที่ตาวิกับเรือถ้าท่านตายเพ่คนใจอย่าโอรสแล้วต้องเอียดกันดิปืดตักเพ่แหละ ที่ตายเร็วตายจ้าเลยแต่ปลาหมอเองยังไม่เลยกูไม่รู้กู
ต้องการเนี่ยฮะ รักดาซะสิถ้าไม่รักพระขันจะมีนะ พระขันจะเชือดคอผู้ชายได้เช่นกันละพี่
พี่ยอมตายเพื่อเกียรติศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย จะไม่ยอมรักคนอื่นนอกจากน้องพิมพ์นุญาต
แหม คนชื่อพิมพ์อยู่ขนาดไหนเจ้าหน้าไม่รู้สิกินหลงนอนละเมอเพ้อฝันนะสิ กอดหมอนว่าพิมพ์เอ้ยฉันนึกนึกแล้วหัวเราะ คนอะไร พบสาวสวยยังไม่นึกนอนฝันไปได้ เอาอย่างนี้นะเนาะ พี่เห็นใจเธอดา เธอไปบอกพ่อเถอะนะ ว่าพี่เรวดีน่ะสงสารเธอจะพาเธอไปไหว้วัดของพี่ พี่จะปลอบให้เขารักถ้าไม่รักพี่จะทำโทษเองเลย จริงเหรอจริงสิ ตกลงค่ะ รอเดี๋ยวนะจะไปบอกพ่อก่อนจ้ะ ใครอะ ใครตัวนางอะคะ
ฉันตัวว่าเดี๋ยว
ฉันว่าใครนี่
อ๋อ ตัวแรงไว้มาใกล้ผมก็ว่าฟังพิษเป็นนางลืม ก็ว่าใครนี่นางเหรียญปั๊บไปเบื่อ แกแรงไว้ใครกูต้องใครนางนั่น ผมนู่นเลยกับเสียงตาหนูดีว่าดี
อ๋อ ถามว่าใครนี่นางเดียทันที <laughs> เจ๋ง
น่าแหละนู่นนะเด็กๆกันนายนู่นนะ ใช้มึงปั่นเปลือยนู่นเดียว คุณใช้ ทางกินกูเปล็ดหลายวันเลย
พ่อจ๋า
ทำไมลูก
มีผู้หญิงคนหนึ่งแกชื่อเรวดีค่ะเป็นลูกศิษย์เป็นฤาษีท่านมีคุณธรรมสูงพอตัว แกบอกว่าแกสงสารดาค่ะ ดาชีวิตเหมือนอย่างแกนั่นแหละ แกจะพาดาและพี่รามไปไว้ที่วัด และแกจะพยายามจัดการให้ได้แต่งงานอย่างเรียบร้อย
เธอเชื่อเขาเหรอว่าเขาจริง
ค่ะ
ถ้าหนูเชื่อก็ไปสิลูก แต่มาวันไหนตกลงแต่งงานพาเขากลับมานะลูกนะ
ค่ะ
พ่อไม่ขัดความประสงค์เพื่อความสุขของลูก
ค่ะ พี่จ๋าเรียบร้อยพ่ออนุญาตหนูแล้ว เหรอค่ะ
ดีใจแล้วก่อนใหญ่
ไว้ปราศัย
อีกพยายามกอดใจไว้
กลางคว้า
ออกหน้าประงานจะเจริญ
ค่ะ
เดี๋ยวนึงจึงมาอย่างซ่าเลยตั้งเจ้าใจลงกอ เร็วทันทีไม่รักดีรักดา แบ้ว่า คุณจะบูชานางนา
บอกตรงตรงสักทีแล้วน้องจีนาพระไทยยากอะไรไรทอง หรือปีรักทั้งสองคน หนุ่ย
ครับ
หนูถึงวัดแล้ว
โอ้ไอ้เจ๋ง น้องนี่น้องในวันนี้ถึงวัดแล้วลูกโอ้แต่คุณยังกำหัวลักตรงนี้เลยเดี๋ยวฟักดูไปเลยไปเล็บเล็บอย่าให้แป้นนี้มันรังเกียจ แม่เด็กๆแต่มันยับไปถึงเราเดี๋ยวเร็วคนแก่เราแก้ไม่ทันปอด
นุ้ยไปอยู่หน้าวัดนะถ้ามีข่าวว่าใครมาสืบเรื่องรามวงรีบมารายงานฉันด่วนที่สุด
ครับครับ
อย่าให้เข้ามานะ
ครับครับครับ